ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะในด้านอาวุธปืนประจำกายที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงล่าสุดได้มีการเปิดตัวปืนรุ่นใหม่ fauji สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งถูกออกแบบและพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงตอบโจทย์การใช้งานของทหารไทยอย่างแท้จริง ที่มาของชื่อ fauji สองพันยี่สิบเก้า คำว่า fauji มีรากศัพท์ที่สื่อถึงนักรบหรือทหารในหลายภาษาและถูกนำมาใช้เป็นชื่อรุ่นเพื่อสื่อความหมายว่าอาวุธนี้คือคู่หูของนักรบตัวจริงขณะที่ตัวเลข สองพันยี่สิบเก้า หมายถึงวิสัยทัศน์การใช้งานในอนาคตไม่ใช่แค่ในปัจจุบันแต่เพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องไปอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า การออกแบบและนวัตกรรมใหม่ ปืน fauji สองพันยี่สิบเก้า ได้รับการออกแบบโดยใช้แนวคิดเบาแข็งแรงคล่องตัวตัวปืนผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ผสมโลหะน้ำหนักเบาทำให้ทหารสามารถพกพาและใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารได้ง่ายขึ้นโดยไม่เพิ่มภาระน้ำหนักเกินความจำเป็น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบรางมาตรฐาน Picatinny Rail และ เอ็ม โอ เค ทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายเช่นกล้องเล็งไฟฉายยุทธวิธีหรือระบบเลเซอร์โดยไม่ต้องดัดแปลงปืนเพิ่มเติม ประสิทธิภาพการยิง หนึ่งในจุดเด่นของ fauji สองพันยี่สิบเก้า คือความแม่นยำสูงในระยะกลางถึงไกลโดยมีระยะหวังผลประมาณ ห้าศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ เมตร ระบบการยิงแบบแก๊ส Supply Time ถูกปรับปรุงให้มีแรงถีบที่น้อยลงทำให้ควบคุมปืนได้ง่ายแม้ยิงต่อเนื่อง กระสุนที่ใช้เป็นขนาดมาตรฐาน ห้า ห้าสิบหก เอ็กซ์ สี่สิบห้า มิลลิเมตรเนโตซึ่งเป็นที่นิยมทั่วโลกทำให้สะดวกต่อการบำรุงรักษาและการจัดหากระสุนในระยะยาว เทคโนโลยีดิจิตอลและอุปกรณ์เสริม fauji สองพันยี่สิบเก้า ไม่ใช่แค่ปืนกลธรรมดาแต่ยังมีการผสานเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาตัวอย่างเช่นระบบ Smart Sight ที่สามารถเชื่อมต่อกับหมวกเล็งอัจฉริยะและแสดงผลข้อมูลต่างๆเช่นระยะเป้าหมายหรือจำนวนกระสุนคงเหลือ นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Battlefield Management System ของกองทัพไทยเพื่อให้ทหารสามารถสื่อสารและรับข้อมูลยุทธวิธีได้ทันทีระหว่างการรบ การทดสอบและการใช้งานจริง ก่อนการเปิดตัว fauji สองพันยี่สิบเก้า ได้ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดทั้งในสนามทดสอบมาตรฐานของกองทัพบกและการทดลองภาคสนามในสภาพอากาศที่แตกต่างเช่นพื้นที่ร้อนชื้นภูเขาสูงและพื้นที่ชายฝั่งทะเล ผลการทดสอบพบว่าปืนสามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมไม่เกิดอาการติดขัดง่ายอีกทั้งยังทนต่อฝุ่นละอองและโคลนซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับสภาพภูมิประเทศของไทย การผลิตในประเทศและเศรษฐกิจ จุดที่น่าสนใจมากคือ fauji สองพันยี่สิบเก้า ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างโรงงานผลิตอาวุธในประเทศและพันธมิตรต่างชาติ ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนสำคัญเองได้เกือบทั้งหมดสิ่งนี้ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าและยังสร้างงานให้กับแรงงานฝีมือไทย ในด้านเศรษฐกิจ fauji สองพันยี่สิบเก้า ยังมีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งอาจกลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าส่งออกด้านยุทโธปกรณ์ที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ มิติด้านความมั่นคง การที่ไทยสามารถพัฒนาปืนประจำกายได้ด้วยตัวเองย่อมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านความมั่นคง และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินประเทศไทยสามารถจัดหาและบำรุงรักษาอาวุธได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งต่างชาติทั้งหมด นอกจากนี้การมีปืนรุ่นใหม่ที่ทันสมัยยังช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้สามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การตอบรับจากกำลังพล